สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูนะครับ รถ MU-7 นะครับ ติดระบบเครื่องเสียงนะครับ Alpine มาดูนะครับ จ่ายไฟนะครับ แบตเตอรี่ Boliden 110 แอมป์นะครับ แอมป์ 110 ค่า TTA 940 ครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ ภายในนะครับ 9861 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับ หน้าจอนะครับ DSP นะครับก็จะอยู่ใต้เบาะ นี่นะ
บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุก
ครับแอมป์เมื่อกี้ก็จะเป็นรุ่น
น้องก็ทำนาเกลือ ขายเกลือนั้นซื้อข้าวกิน
A70F นะครับ
บ้านของพี่ที่กาฬสินธุ์
นี่นะครับด้านหลัง ก็จะเป็น ESP นะครับ PXE
ส่วนตัว
X09 นะครับ เป็น Alpine นะครับผม
พี่อยู่สมุทรสาคร
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขับเสียงแหลมนะครับ
มาเจอคนงามคนงาม
ซับ10 นิ้ว
มาเที่ยวดาวคะนอง
นะครับ
นับว่าเป็นบุญ
MU-X นะครับ Alpine
แม่ดอกสโนบานเช้า
พอดอกสะเดา บานเย็น
ผู้หญิงอะไรแหมหน้าทะเลน
ก็อยากมันน่าเป็นกับเขาก่อนทำไมกัน
มองความสวยตลอดวัน เห็นความกา